สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งนะครับ วันนี้มาคุยกันหลังเกมที่ AMEX นะครับ ซึ่งจบด้วยความเจ็บปวดจี๊ดๆอีกครั้งเนี่ย ไบรตันสอง นิวคาสเซิลหนึ่ง อาถรรพ์ยังไม่จบ แล้วยังกลับมาบ้านแบบมือเปล่าด้วย แต่ระหว่างคำว่าแพ้และคำว่าหมดหวังเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ครบทุกมุมทั้งแท็กติกความรู้สึกหน้างาน และ ห้า บทเรียนที่เราได้กลับมาในค่ำคืนนี้ เริ่มเกมครึ่งแรกนะครับ ต้องบอกว่าเราเนี่ยออกสตาร์ทแบบดีมาก สิบ นาทีแรกเนี่ยไล่บอลเร็วจ่ายสั้นไหลลื่น จังหวะของบรูโน่เนี่ยเกือบพาเราขึ้นนำแล้วก็เฉียดเสาไปแค่นิดเดียว แต่หลังจากนั้นนะครับอยู่ดีๆเนี่ยเกมของเราเราก็ drop ลงเหมือนกดปุ่ม stop ไบรตันเนี่ยเริ่มครองบอลยาวๆ ต่อบอลผ่านแผงมิดฟิลด์ของเราได้ง่ายเกินไป หลายครั้งนะครับที่แนวรับของเขาเนี่ยอย่างแฟนแฮกเนี่ยยันดันขึ้นสูงแล้วก็แทงตัดกลางพาให้กองกลางของเขาเนี่ยบุกใส่เรา ซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้การ press ของเราเนี่ยดูหลวมไปเลย ประเด็นที่หนีไม่พ้นนะครับ ก็ต้องพูดถึงคือฝั่งขวาของเราเนี่ยวันนี้อิลังกาเนี่ยเงียบจริงๆ หลายจังหวะเหมือนมั่นใจจะไปต่อ แต่การจับบอลแรกหลุดหรือเปิดไม่เข้าเป้าเนี่ยทำให้โอกาสสวยๆเนี่ยหลุดมือไปเฉยๆ ตัดภาพไปทางอีกฝั่งนะครับแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยกลับมาทำงานหนักมากในวันนี้ ดันสุดเส้นหลังเปิดเข้าเขตโทษได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าถ้าในกรอบเขตโทษเนี่ยไม่มีคนชาร์จ มันก็กลายเป็น ครอสบอลที่หายไปกับลม นี่คือปมใหญ่ของครึ่งแรกนะครับ การเปิดพาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยดีแล้วแต่ไม่มีตัวปิดบัญชีทันเวลา แล้วที่สุดเนี่ยไบรตันก็ลงโทษเราจนได้นะครับ ประตูแรกเนี่ยเกิดจากบอลลอดช่องกึ่ง set play ตัดตรงช่องระหว่างบอทแมนกับมาลิกเจาเนี่ย แล้วเดนนี่เวลแบ็กเนี่ยเตะชิปเบาๆข้ามนิกโป๊ปเนียนกริบเข้าไปนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเวลแบ็กเนี่ยเป็นของแสลงของเราจริงๆ เจอเมื่อไหร่เนี่ยชอบมีของตลอด ผมไม่โทษมาลิกเจาเลยนะครับวันนี้ ทั้งเกมเนี่ยเขาแน่นมาก tackle กู้ชิปก็มีให้เห็นช่วงที่พลาดเนี่ยเขาก็ยังกู้ระยะกลับมาได้อย่างเหลือเชื่อ แต่จังหวะเสียประตูเนี่ยมันคือเสี้ยววินาทีที่ความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างบอทแมนเนี่ยก็ต้องจูนกันต่อไปนะครับ พักครึ่งนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็ตัดสินใจถอดโจลินตันออกแล้วก็ส่งลูอิสไมลี่ลงมาพร้อมเปลี่ยนจังหวะริมเส้นเป็นเจคอบเมอร์ฟี่ซึ่งต้องบอกว่าการเปลี่ยนนี้เนี่ยถูกต้องมากในความคิดของผมไมลี่นิ่งมากและเป็นเบอร์หกชั่วคราวได้ แล้วก็ยังเลือกจังหวะสอดขึ้นหน้าแบบมีคลาส และก็ไม่รีบไม่ลนจ่ายบอล เมอร์ฟี่ก็เข้าจังหวะเกมได้ไวสัมผัสบอลไม่กี่ทีก็ Impact มากกว่าอีลังกาตลอดครึ่งแรกด้วยนะครับ แล้วเราก็กลับเข้ามาสู่เกมจากคนเดิมที่กำลังกลายเป็นเสาหลักของเราในช่วงนี้นะครับ ก็คือกองหน้าของเราก็คือนิกโวเทมาเด ลูกตีเสมอของเขาเนี่ยคืองานศิลปะ ทัชเดียวไขว้เปลี่ยนทางหลอกผู้รักษาประตูแบบไม่ต้องง้างเยอะนะครับ sense การยืนไลน์กับกองหลังเนี่ยและมุมเท้าที่เลือกคือของจริงครับแล้วต้องพูดตรงๆว่าเขาเนี่ยเริ่มยึดจังหวะกลับมานะตอนนี้ โมเมนตัมเนี่ยเริ่มเมนมาฝั่งเราเต็มๆแต่ฟุตบอลมันก็โหดร้ายนะครับสามสิบวินาทีต่อมาเนี่ยไบรตันก็สวนกลับด้วยประตู สองหนึ่ง มาจากบอลแทงช่องจนแดนเบิร์นเนี่ยต้อง slide block จังหวะเด้งไปหาเวลแบกอีกครั้งและเขาปั่นเสียบมุมสวยงามนะครับจะโทษดวงล้วนๆเนี่ยก็ไม่ได้เลย มันคือรายละเอียดเล็กๆอย่าง line cover และการยืนซ้อนของบอทแมนเนี่ยกับแดนเบิร์นเนี่ยที่เขาเนี่ยชนกันเอง ทำให้วินาทีที่สองของลูกที่สองเนี่ยไม่มีคนปิดบล็อกหลังจากนั้นนะครับเราก็ยังมีจังหวะน่าลุ้นแต่ความคมก็ไม่มากพอและที่เห็นชัดก็คือความล้าเนี่ยหลังจากเบรกทีมชาติเนี่ยบรูโน่ โทนาลี่ กอร์ดอนพลังหายไป speed ความคิด speed การเล่นเนี่ยช้าลงแล้วก็โดนไบรตันที่ไล่กินพื้นที่เนี่ยตัดบอลได้ทันทีนะครับตรงเนี้ยคือความจริงที่เราต้องอยู่กับมันถ้าอยากเป็น top team เนี่ยเราก็ต้องรับมือกับสัปดาห์ที่ตัวหลักเนี่ยต้องเดินทางบ่อยๆกับทีมชาตินะครับให้ได้โดยมีมาตรฐานไม่ตกเนี่ย โอเคนะครับวันนี้ก็มาสรุปกันเป็นห้าบทเรียนที่เราได้จากค่ำคืนที่ AMEX หนึ่งนะครับอาถรรพ์ที่สนาม AMEX เนี่ยก็ยังอยู่และมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเราเล่นดีเป็นช่วงๆนะครับวันนี้ แต่จังหวะเด็ดขาดของไบรตันเนี่ยก็เฉียบกว่าเวลาเจอทีมที่ต่อบอลแม่นเนี่ยเราก็ต้องยกมาตรฐานการ press และการยืนซ้อนให้แน่นตั้งแต่มิดฟิลด์ไม่อย่างนั้นเนี่ยกองหลังเนี่ยจะโดนดึงไปมาแบบในเกมนี้สองนะครับฮูทมาเดอร์เนี่ยกำลังเป็นคำตอบของทีมแต่ไม่ควรเป็นคำตอบคนเดียวลูกวันนี้นะครับคือประตูที่กองหน้าชั้นดีเท่านั้นเนี่ยที่ทำได้แต่ถ้าปล่อยให้เขาเนี่ยงัดเวทมนต์ออกมาใช้ตลอดเวลาเนี่ยเราจะฝืดเราต้องการสกอร์กระจายจากกอร์ดอนบานแล้วก็ การสอดขึ้นมาจากกองกลางนะครับเยงไกลอะไรอย่างเงี้ย สามนะครับอีลังกาเนี่ยต้องพักโฟกัส รายละเอียดเล็กๆสำคัญมากในพรีเมียร์ลีกเนี่ย touch แรกการยกหัวก่อน cross การตัดสินใจตอนสวนกลับเนี่ยวันนี้ไม่มาการมีเมอร์ฟี่ที่คมและขยันเป็นการเลือกเป็นทางเลือกที่แฟร์นะครับแล้วก็น่าจะช่วยทีม balance ในเกมในริมเส้นฝั่งขวาช่วงนี้ด้วยและส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเมอร์ฟี่เนี่ยน่าจะสตาร์ทก่อนอีลังกาด้วยซ้ำในช่วงนี้ สี่นะครับลุยส์ไมลี่เนี่ยคือประกายไฟครึ่งหลังนะครับ ลงมาเนี่ยเขาคุมอารมณ์เกมได้ดีทำชิ่งระหว่างลายเปิดทางให้บรูโน่ขยับขึ้นไปอยู่พื้นที่อันตรายมากขึ้น จังหวะประตูของเขาเนี่ย ก็มาจากการวิ่งสอด ของเขานะครับที่ฉลาดนี่คือทรัพยากรที่เราควรใช้นะครับให้ถูกที่ถูกเวลาในโปรแกรมที่ถี่ๆตอนนี้เนี่ยห้านะครับ rotation ต้องกล้าตั้งแต่ต้นฮาวเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงชุดเดิม สาม เกมติดเพื่อรักษาโมเมนตัมแต่วันนี้เนี่ยร่างกายหลายคนเนี่ยก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เห็นได้ชัดๆนะครับถ้ากล้าขยับก่อนเริ่มด้วยขาใหม่ๆบางจุดเนี่ยเราอาจจะรักษาแรงกดดันได้ในครึ่งหลังไว้ได้มากกว่ายาวมากกว่านี้ เพิ่มเติมนะครับเรื่องแนวรับเนี่ยขอพูดให้ชัดเลยว่าเจ้าเนี่ย ทั้งเกมเนี่ยแน่นจริงๆนิ่งอ่านจังหวะดีมากส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเบิร์นเนี่ยถูกเจาะด้วย speed และการทะแยงเข้าใน สองสาม ครั้งไม่ได้แปลว่าเขาเล่นแย่นะครับแต่กับคู่แข่งที่วิ่ง speed เร็วๆเนี่ยการมี overlap จากฟูลแบ็กธรรมชาติอย่างเลเวเมนโตเนี่ยหรือเลวิสฮอลเนี่ยจะช่วยป้องกันสถานการณ์ หนึ่งสอง ริมเส้นให้ได้มากกว่านี้อีกจุดนะครับที่ต้องย้ำคือโครงสร้างเกมรุกของเราเนี่ยเวลาบอลยาวขึ้นหน้าเนี่ยอูตมาเดอร์เนี่ยมักจะชงลงมาแล้วมักไม่มีคนเก็บบอลที่สองทันทีแนวกลางคนที่ต้องอ่าน rebound อย่างเบอร์แปดทั้งทั้งทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ต้องขยับใกล้เขตโทษมากกว่านี้เพื่อให้การต่อบอลจังหวะสองเนี่ยเกิดขึ้นท้ายที่สุดเนี่ยผลวันนี้มันเจ็บจริงๆเพราะช่วงที่เรา take over เกมเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนจะมาทางเราแล้วแต่ฟุตบอลเนี่ยตัดสินด้วย detail และสนามอย่าง AMEX เนี่ยก็ยังไม่ยอมเป็นของเราสักทีอย่างไรก็ดีนะครับผมก็ยังเชื่อว่าทิศทางภาพรวมไม่ผิดโครงสร้างเริ่มมีรูปมีร่างกัปตันบูโน่แนะนำโทนห้องแต่งตัวได้ดี โวเดมาเดอร์เนี่ยก็ยิงต่อเนื่องแล้วก็เด็กอย่างไมลี่เนี่ยกำลังเคาะประตูทีมใหญ่แบบจริงๆจังๆนะครับสิ่งที่ควรทำต่อไปเนี่ยก็คือการจบสกอร์ให้ได้หลายคนแล้วก็ความกล้าในการ rotation ตั้งแต่ ก่อนเริ่มเกม สุดท้ายนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับการจัดตัวนัดหน้าคุณอยากเห็นสามแนวรุกเป็นใครถ้าอีลังกา พัก หรือเมอร์ฟี่พร้อมหรือจะเอาฮาวิบาลงมาขยับวิ่งมั่งเนี่ย ก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ช่องนี้ด้วยครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหลังจากเกมนะครับสาลิกาของเรายังสู้ต่อแน่นอนโอเคครับวันนี้ไปละแล้วเจอกันใหม่ Take care. Phew.